รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยกมาต่อ หลังจากเฮาปิ้ง จี่ หมกฮ้า หมกฮ้ากะปิเรียบร้อยกับหอมเนาะ เฮาก็ไปปอกหอมแดงนะครับ แล้วก็บะเขือ ปอกบะเขือแบบนี้ บะเขือเผาของเฮาเนาะ เสร็จแล้วเฮาก็มาตำเลย เฮาก็ใส่ฮ้าก่อน แกะ ฮ้า กระเทียม หมก จี่ ฮ้ากะปิ กระเทียม จี่ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็ตำครับ แล้วก็ตามไปด้วยพริกกับหอม เอ้ย หอมแดงนะครับ พริกกับหอมแดงใส่ลงไป นี่ก็ตำหื้อละเอียด ตำเนาะ หื้อละเอียดดีแล้วก็เฮาเอามาใส่กับไว้ก่อน ก็มาถึงบะเขือ ถ้ามันยาวเฮาก็หั่นให้หน่อย ตำครับ ตำแบบนี้นะ เดี๋ยวตำบะเขือก่อนเนาะ เสร็จแล้วเราก็ตักมะเขือของเรามารวมกันไว้ เอาไปทำขั้นตอนต่อไปเลยครับ น้ำมันเล็กน้อย น้ำมันร้อน กระเทียม เจียวกระเทียมหอมก่อนครับ พอกระเทียมหอมเสร็จปุ๊บเราก็ใส่เครื่องแกงที่เราตำไว้ น้ำพริกที่เราตำไว้ ลงไปคั่ว คนเมืองมันของโซนะฮะโซ ผัดพอหอม แล้วตามไปด้วย บะเขือยาวตำ หรือบะเขือเผาตำบะเขือเผาที่เราตำไว้ ตามไปด้วยน้ำล้างครกนิดหน่อย น้ำล้างโคกเป็นตัวทำละลายพริก นะครับ
ครัวพ่อบ้านแนว
น้ำพริกมันให้มันทั่ว
รู้และเข้าใจ
ถึง
ในสิ่งที่เราทำ
ตำมะเขือเฮาเนาะ เราจะได้ ซุปบะเขือ
ซับด้วยพี่น้องซับด้วยซับด้วยซับด้วย
หรือว่า ตำบะเขือนะครับ ตำบะเขือสูตรครัวพ่อบ้านแนวๆถ้าเป็นสูตรของผมผมจะ ใช้ ไข่1 ฟอง ละเลงผสมเข้าไปเลย เราก็จะผัด ไปเรื่อยๆ จนกว่าไข่จะสุกนะครับ แล้วมันก็จะงวดตัวอันนี้เป็นสูตรของผมนะผมจะใส่แบบนี้ แต่ถ้าเป็น ความจริง คนอื่นเพิ่นก็จะผัดโซ่น้ำมันแบบนี้แล้วบ่ใส่ไข่ก็ได้ครับแล้วจะกินกับ ไข่ต้มเนาะกับผักที่เขาชอบ แนะนำเลยเมนูตำมะเขือเนี่ยถ้าเวลาทำอ่ะ เอากินกับใบ สะระแหน่เนาะ ใบหอมด่วนเนาะ ใบหอมด่วนแล้วก็ไอ้ยอด มะหอยนกขมๆเนี่ยนะกู้กันนะครับ หรือถ้าบ้านเรา มีละอ่อนตัวเราก็ เอาแคบหมูกับก็ได้ครับ ขอดูพอแค่ ไข่ ที่เราตีลงไป หวดดีนะครับสุกดีนะ มันก็จะ ข้นๆแบบนี้นะครับ เริ่มงวด ปิดแก๊สได้เลย จะได้ออกมาแล้ว ตำมะเขืออาหารเหนือในตำนานอีกเมนูหนึ่งครับ ทีนี้ เราก็มา ตัก เสิร์ฟ คู่กับไข่ต้ม นะฮะ โปะ ตำมะเขือเราลงไป อย่างเงี้ยเราก็ โรยด้วย ต้นหอม ต้นหอมผักชีก็ได้ครับ แต่พอดีผักชีผมหมดผมใช้ ทำกับข้าวขายไป จะหมดละ ก็หว่านต้นหอมลงไปแล้ว ที่จะขาดเสียบ่ได้เลย สะระแหน่ พอประมาณ นะครับ แต่จริงๆแล้วเอาเป็นผักเคียง จะอร่อยนะครับ จะเปิงแล้วก็ มี ยอดมะฮอยนกนะครับ กินด้วยกัน โอเคครับ เมนูของเราวันนี้นะครับ ตำมะเขือ สูตรของพ่อบ้านนายแมวครับผม ลอง ทำตามวิธีนี้ดูนะครับ แล้วก็ จะ ได้รสชาติที่เอกลักษณ์ของเรา เพราะว่าไข่ เข้าไปช่วยทำให้มีความกลมกล่อมนะครับ หรือข้าวนึ่งก็ได้ ข้าวเจ้าก็ได้ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม